นะครับ เห็นพื้นตรงนี้ไหม พี่ดาเห็นด้วยไหมพี่แจ๊คเห็นด้วยไหม มันสะอาด แล้วทีนี้ผมมีไอเดียอยู่อย่างหนึ่ง ปัญหา ที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้ มันอยู่ที่หัวหน้างานทั้งนั้นเลย ผมไม่ค่อยได้สอนพวกเรา ผมไม่ได้สอนพวกเรานะผมบอกพวกคุณแล้วใช่ไหม ค่าแรงประเทศไทยอยู่ที่วันละสามร้อยสามสิบหกบาท ประเทศไทยนะ ทำงานแปดชั่วโมงวันละสามร้อยสามสิบหกบาทนะเข้าใจไหมแต่วันนี้ทำไมผมถึงจ้างพวกคุณวันละเจ็ดร้อย ผมอยากให้พวกคุณอยู่ได้ อันดับแรกเลยเข้าใจไหม พี่เปียกผมไม่ต้องพูดเยอะเราอยู่ได้อยู่แล้วค่าแรงขนาดนี้ นะเราอยู่แค่นี้เข้าใจไหมจ๊ะ วันนี้ผมลองจ้างคนหนึ่งวันละสี่ร้อยห้าสิบเด็กพม่าอยู่ไม่ได้ งานหนักผมได้ยินข่าวมาหมดแล้วคนหนึ่งก็อยู่ไม่ได้ ผมบอกแล้วว่าถ้าคุณสู้ได้แต่คุณอยู่ได้แน่นอนเชื่อผมนะเพราะงานที่ร้านเป็นระบบเนาะใช่ไหมพี่จาถูกไหมนะครับมันเป็นระบบอยู่เลยนะครับแล้วทีเนี้ยผมอยากให้ทุกคน หน้างานเนี่ยเข้าใจวิธีคิดผม ว่าพี่เปียกเก่งอะไรพี่ดาเก่งอะไรพี่จาเก่ง นะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องพูดแค่นี้แล้วผมพยายามดันน้องๆทุกคนมา ให้คนไหนเก่งยังไงใช่ไหมถามเจ๊ถูกไหม ผมคิดทุกวันเนี่ยคนนี้เก่งอะไรคนนี้เก่งอะไรคนนี้เก่งคิดทุกวันนะ นะผมก็เลยอยากสอนพวกคุณว่า วันนี้ผมไปอยู่ตรงนู้นมันก็รุ่งตรงนู้นตรงนี้ก็ร่วง เข้าใจไหม ผมไปปอกกระหล่ำก็ขายดีพอพอผมไม่ปอกกระหล่ำปุ๊บขายเหลือเข้าใจไหม เออผมก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าทุกคนใส่ใจอีกนิดนึง วันนั้นท่านนายกมาว่าเราเรื่องความสะอาดใช่ไหมพี่จาถูกไหมแต่วันมันสกปรกอย่างนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอผมอยากจะบอกพวกคุณว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว ที่ทุกคนมีผมดูแลใช่ไหมผมมีท่านนายกดูแล ถูกไหมมีเจ๊ดูแลอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาคุยกันวันนี้ ผมอยากจะแบ่งหน้างานให้มันชัดเจน ผมเคยบอกใช่ไหมถ้าผมเข้ามาเจอปัญหาผมผมพูดเลยผมไม่ค่อยเก่ง ไม่เหมือนเจ๊ เจ๊จะเก็บก่อนผมจะพูดเลยว่าปัญหามันเกิดตรงนี้ตรงนี้นะโอเคไหมผมชัดเจนเนาะ เอาใหม่เริ่มวันนี้ใหม่ พี่ดา คุยเรื่องงานนะโอเคขอบคุณมากจบแล้ว